บี เอส พี Bhumisiam ผู้ผลิตพร้อมตอกเสาเข็มสปันไมโครไพล์ด้วยการลงทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อสร้างโรงงานคุณภาพในการผลิตเสาเข็มที่ได้รับมาตรฐานสูงสุด ปัจจุบัน บี เอส พี Bhumisiam ผลิตพร้อมตอกเสาเข็มสปันไมโครไพล์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน โดยการรับรองของวิศวกร และได้ผ่านการทดสอบความสามารถในการรับน้ำหนักปลอดภัย ด้วยวิธีการ Dynamic Load Test และ บี เอส พี Bhumisiam เป็นผู้ผลิตรายแรกที่ได้รับมาตรฐานมอก.เสาเข็มสปันไมโครไพล์เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบ เซนติเมตร ได้รับมาตรฐานจากมอก.สามเก้าเจ็ด สองห้าสองสี่ และได้รับใบอนุญาตเลขที่ หนึ่งสามเจ็ดสาม สอง ทับสามเก้าเจ็ด เป็นรายแรกในประเทศไทย ผู้ผลิตรายแรกที่ได้รับ Endorsed Brand จาก เอส ซี จี ผู้ผลิตรายแรกที่ได้นำระบบ Computer ที่ทันสมัยผลิตเสาเข็มสปันไมโครไพล์ เป็นรายแรกในประเทศไทย ผลักดันมาตรฐานมอก.เสาเข็ม Square สปันไมโครไพล์ เป็นรายแรกในประเทศไทยที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตจากประเทศเยอรมัน และเป็นผู้ผลิตรายแรกลิขสิทธิ์เสาเข็มสปันไมโครไพล์ ที่ บี เอส พี Bhumisiam คุณภาพของทีมงานเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ พนักงานทุกคนได้ผ่านการอบรมเทคนิคการทำงาน การเชื่อม รวมทั้งการบังคับปั้นจันและความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ พนักงานของเรามีมาตรฐาน ผู้ควบคุมปั้นจันผู้ควบคุมเครนรถบรรทุกขนส่ง ช่างเชื่อมที่มีใบรับประกันคุณภาพ Certificate และเครื่องปั้นจันทุกตัว ได้ผ่านการตรวจสอบและรองรับมาตรฐานความปลอดภัยจากวิศวกรเครื่องกล และได้รับใบปจสอง ทีมงานช่างของเราสามารถเข้าทำงานในระบบที่มี safety ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานได้ พร้อมให้บริการตอกเสาเข็มสปันไมโครไพล์ทั่วประเทศด้วยทีมงานมืออาชีพ